ไปดูผลประกอบการล่าสุดหน่อยไหมพร้อมกับการประกาศจ่ายเงินปันผลซึ่งก็
ครับ อือหือ
ถือว่าอยู่ในระดับเดียวนะฮะ
ครับ
กับที่เคยจ่ายมา
อืม
ตั้งแต่ในอดีต
ครับ
ที่ ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหน่วย
อืม
อ่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันปรับลงมาเยอะ
อ่าใช่แล้วครับปรับตัวลงเยอะแล้วก็ในแง่ของผลประกอบการก็ปรากฏว่ากำไรสุทธิในช่วงของไตรมาสสองอยู่ที่ระดับ สองพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทด้วยกันก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับในแง่ของผลประกอบการของตัว JASIF แล้วก็ปันผลอย่างที่คุณมาพูดถึงนะครับ ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหน่วยนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับเรื่องของตัว JASIF นะครับในแง่ของการปันผลนะครับก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับก็ ในช่วงของวันที่ ในเดือน
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
อ่านะครับครับ
นะฮะแล้วก็จะมีการจ่าย
ครับ
ให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนเนี่ยในวันที่ หก กันยายนที่จะถึงนี้
อ่านะครับก็ลองติดตามดูนะฮะสำหรับท่านที่ถือ JASIF นะวันนี้ก็ดูเหมือนราคาจะตอบรับเหมือนกันนะบวกมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเรื่องของปันผลที่หลายคนก่อนหน้านี้กังวลไงว่าเอ๊ะปันผลจะลดลงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องก่อนหน้านี้ สาม บี บี เองก็ไม่สามารถที่จะจ่ายได้ครบในแง่ของ ค่าเช่าต่างๆตัวนั้นนั่นเองนะครับนะฮะ
คือต้องบอกว่าปันผลเนี่ยช่วงนี้มันก็ยังไม่ลดลงหรอก
อือหือ
แต่ถ้าไม่แก้สัญญา เพราะว่าล่าสุดเองเนี่ย
ครับ
สาม บี บี ก็ มีการผิดนัดชำระ
อือหือ
นะครับค่าเช่าบางส่วนไป
ครับ
สองร้อยกว่าล้านตรงนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณแล้วแหละว่าถ้ายังลากยาวกันต่อไปแบบนี้เนี่ย
อือหือ
ก็อาจจะไม่มีความสามารถในการจะจ่ายค่าเช่าได้
ครับ
อันนี้มองในเชิงของ consequence ก่อนนะหรือว่าผลกระทบ
ครับ
ซึ่งหากว่าทาง สาม บี บี ไม่สามารถจะดำเนินการชำระค่าเช่าได้เนี่ย
อือหือ
JASIF เองก็จะประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนรายได้
อืม
พอขาดแคลนรายได้เนี่ย
ครับ
มันก็จะส่งผลนะฮะต่อความสามารถในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนได้ฉะนั้นก็การแก้ไขสัญญาเนี่ยดูแล้วจึงเป็นทางออกเดียว
อือหือ
เนื่องจากว่ามันก็เป็นเงื่อนไขด้วยนะครับ
ครับ
ที่ทาง Advance จะเข้ามาทำรายการ
อืม
ซื้อ สาม บี บี ออกไปแล้วก็กลายมาเป็นสปอนเซอร์รายใหม่
ครับ
ของกองทุน JASIF ซึ่งถ้าเทียบในแง่ของสถานภาพทางการเงิน
อือหือ
ระหว่างสปอนเซอร์ทั้งสองราย
ครับ
คือ สาม บี บี กับ Advance เนี่ยดูแล้วมันก็จะเป็นคนละเรื่องคนละราวกัน
เออครับ
นะฮะดังนั้นการที่หากว่ามี Advance เข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายใหม่ก็น่าจะสร้างความมั่นคง
ครับ
ให้กับกองทุน JASIF เนี่ยได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูเขาจะมีการประชุมในวันที่
อือหือ
ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้เพื่อที่จะมีการพิจารณาเรื่องของการแก้ไข
อืม ครับ
สัญญาเช่าเนื้อหาสาระสำคัญหลักๆเนี่ยคือการยกเลิกสัญญาประกันรายได้
อืม
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสัญญาประกันรายได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่กัดกิน
ใช่ใช่
ผลประกอบการของ สาม บี บี มาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
trade off
อืม
เนื่องจากว่า สาม บี บี เองเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนตั้งกองนี้ขึ้นมานะฮะกอง JASIF แล้วก็ขายทรัพย์สินเข้ามาในกอง
อืมครับ อืม
นะฮะเขาก็ได้เงินที่เป็นล่ำซำก็คือได้เงินเป็นก้อนจากการขายโครงข่ายใยแก้วนำแสงไปก่อนแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อืม
พอตั้งกองเสร็จกองระดมทุนมาซื้อสินทรัพย์ตัวเองออกไป
อืม ครับ
นะเอ่อตัวเองได้เงินมาก็ enjoy กับเงินก้อนอ่าแต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาเรียกเป็นช่วงอะไรทราบไหม
อืม อืม ครับ ฮะช่วง
ชดใช้กรรม
อ๋อชดใช้กรรมอ่าที่ทำมาก่อน
ที่ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพนะ
อ่าอ่าอ่า
คือมันได้ไปก่อนไง
อ่าได้ไปก่อนได้ไปก่อนใช่ใช่
เอ่อได้ไปก่อน
อ่าครับ
อ่ามันก็ต้องมาชดใช้คืนในภายหลังและการชดใช้เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองเงื่อนไข
อืม อืม
มันจะมีสัญญาเช่าหลัก
อ่าอ่าอ่าเช่าหลัก
กับสัญญาประกันรายได้
เออเออ
ซึ่งประกันรายได้เนี่ย
อื
โอ้โหมันราคาค่างวดมันสูงกว่า
ม
นะสัญญาเช่าหลักอยู่เนี่ย
ครับ
น่าจะหลายสิบเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบเท่าตัวเลยด้วยซ้ำไป
อืม
อ่า
ครับ
งั้นก็เงื่อนไขของเอ่อในแง่ของรายละเอียดของของการขอแก้ไขสัญญาเนี่ยหลักๆคือการยกเลิก
ครับ
เอ่อการประกันรายได้ตรงนี้ออกไปนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูผลการประชุมตลอดจนผลการพิจารณา
ครับ
ของทางกสทช.นะครับว่าจะมีการพิจารณาให้อนุมัติการควบรวมกิจการในครั้งนี้หรือไม่แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
อืม อืม <laughs> ถ้าดูแล้ว
True กับ ดี แท็ก เขายังควบกันได้เลย
อ่าเออเออ
อันนั้นเนี่ยจากผู้เล่นสามราย
โอ้โห ครับ
เหลือสองราย
เหลือสองรายใช่
นะเพราะนั้นก็ถ้ามองให้ชัดก็คือเป็นฝั่งของโมบาย
อือหือ
นะสามรายเหลือสองราย
ใช่
แล้วก็ คือในทางปฏิบัตินี่เขาน่าจะเป็นประเภทกิจการเดียวกันนะ
อ่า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 แต่แต่แต่รู้ดูดูเหมือนเขากสทชบอกว่า
คือในทางนิตินัยเนี่ยกสทช.
อ่าฮะ อ่าฮะ
มองว่า True กับ
อ่า
ดี แท็ก
อ่าฮะ
อ่าไม่ได้ทำธุรกิจ
เดียวกัน
ประเภทเดียวกัน
เออเออ
ก็เลยไม่ได้มีการพิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
ครับอือฮึ
เขาแค่รับทราบ
แค่รับทราบแค่รับทราบ
การควบรวมกิจการแต่กรณีของ
อ่าใช่
Advance จะซื้อ สาม บี บี
อ่า
Advance เขายื่นเลย
อ่า
ขอให้กสทช.พิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
อ่าอ่าอ่าใช่
อันนี้เป็นฝั่งอินเทอร์เน็ตบ้านแล้ว
อ่าใช่ใช่
นะฮะแล้วก็จากผู้เล่นสี่ราย
ครับ
จะเหลือสามรายอันนี้รายหลักๆนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นมีข้อแตกต่างนะข้อแตกต่างเออ
ซึ่งไอ้ความแตกต่างตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
ก็ถ้ากรณีของ True กับ ดี แท็ก
อืม
ควบกันได้
เออ
กรณีนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
เออนะครับ
ว่ากันไปเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ
ฮะ